สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAIFAHPRW ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมใส่ชุดเดิมกับคลิปที่แล้วก็ถ่ายวันเดียวกันนะครับผม แล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะมากินมาม่าเผ็ดค่ะ สปอนเซอร์เข้าด้วยนะ248 บาท ซื้อที่โลตัส
48เหรอ
เออ
ตัวตอนเข้าได้นะครับ <laughs> เข้าได้ทุกอย่างเลยครับผมสำหรับรายการอาหารของผมนะครับผมไป เดี๋ยวไปลวกมาม่าก่อน
บ๊ายบาย
เอาละครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วกับมาม่า ของเรานะครับ
ตะเกียบแตก
อาจจะเก็บแต่ เดี๋ยวไปเอาให้ไป
เออ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
รอแป๊บนึงนะครับ
เห็นปะไม่เห็นปะ
นะ เรามีอันนี้ด้วย
ไก่ ไก่แล้ววะ
เยอะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
สอง มาแล้ว
ก็ อันนี้ก่อน
ทำไมมันมาตั้งแต่แรกเลยวะ
อืม อืม
โอ้ยคันหัว ทำไมเผ็ดต้องคันหัววะ
หัวร้อนอ่ะ ต้องอย่าหยุดกิน ต้องกินน้ำไหมปะ น้ำเผ็ดมากกว่าเดิมมากเลย
อืม อย่าหาทำ
ทำอะไรกันเนี้ย
เอาตัวเองมาทรมาน
โอ๊ย โอ๊ย กินไก่ ตาไหลแล้วเนี่ย ไม่อยากกินน้ำอ่ะ เออ ไก่ธรรมดากินด้วย มือสั่น
กินน้ำเลยวะ
เออ ไม่เพิ่มกว่าเดิมปะ กูนั่ง นั่งหลังง่ายอะ ทำไมไม่หายเผ็ดวะ จบแล้วครับคลิปนี้
อืม จบเถอะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืม
กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบาย